สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะพบกับเรา ช่องน้องแอนรถถังนะคะ อาบน้ำไปไหนเลยน้องแอนอาบน้ำไปไหนแต่เช้าเลย
โอ้ยไปขึ้นบ้านใหม่
ไปขึ้นบ้านใหม่นะคะไปขึ้นบ้านใหม่เพชรพลอยนะคะพี่เพชรน้องพลอย น้องเพชรพลอยนะคะอยู่บ้านตากลางนะคะ
วันนี้อาบน้ำแต่เช้าเลย โอ้หนักน้องแอนขโมยกินถ้วยอะไรนะมามามา หนูอยากไปกินของเขาสิคะน้องแอน อาบน้ำแต่เช้าเลยอาบน้ำ เตรียมตัวแต่เช้านะคะจะไปขึ้นบ้านใหม่
อ่าตอนนี้ก็อยู่ที่นะคะบ้าน เพชรพลอยเลฟเว่นนะคะถึงแล้วนะคะเนี่ยนะคะบรรยากาศนะคะน้องช้างมากันเยอะมากเลยนะคะทุกท่านค่ะ มากันเยอะมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะน้องแอนก็อยู่ทางด้านนี้นะคะ วันนี้มาหลายเชือกกันทีเดียวเลยนะคะทุกท่านค่ะ มา นี่นะนี่นะคะนี่นะคะน้องแอนก็อยู่ทางด้านนี้นะคะน้องแอนสวัสดีค่ะ เอ
สวัสดีค่ะเอ็นเยี่ยมมาเร็ว
อ
หัวสูงเยี่ยมด้วย
ถึงแล้วนะคะน้องแอนถึงแล้ว
เยี่ยมด้วย
สวัสดีค่ะ น้องขวัญก็อยู่ทางด้านนี้นะคะ น้องขวัญโอ้น้องขวัญก็มานะคะ
จูไหมยี่วิวิ
อ่านี่นะคะโอ้ เจ้าภาพนะคะ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยดูนะคะโอ้ยน่ารักมากๆเลยโอ้ยทำไมน่ารักจังเลยค่ะน้องเพชร อ่า น้ำเอากระเออ อ่าเนี่ยนะคะก็ เป็นบรรยากาศ ขึ้นบ้านใหม่นะคะ ฮะ ให้บาบุญจิต
น่าเจียงกูเนี่ย
ฮะ
น่าเจียงดูแล้ว
สี
แต่ลูกมันจี
ล้อมทรัพย์
จ้าดูจ้ามาแล้ว
กำลังจะ
ขอบคุณคุณพี่นะแล้วขอบคุณคุณพี่เอาความมือนะแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ แต่งองค์ทรงเครื่องหล่อจังเลย โอ้นี่คุณยายนะคะคุณยายบัวลอยก็ใส่ชุดนะคะสีเหลืองนะคะโอ้ ใส่ชุดเนาะ อ่า อ๋อ กินเลยกินเลย
เดือนสิบ ก็เป็นวัน มหามงคลเหมือนกันเนาะไอ้กับโพหัวไงในวัน
อืมนี่นะคะ
เอาเชิญจู้จูแน่จูโมดิงโหดบืดโย
ดัมมี่ดัมมี่ลุกกันนะ เอกตกมันบอกมิว คิวคำเอกตกมันแล้ว
เอาจู้ตั้งแน่นี่จู้ตั้งแน่ ไอ้จะงัดตะตีนี่ อยู่หางแถวอยู่ทางนิ้วพวงโน่นหางแถว เออหางแถว ไอ้นั่งเฮ้ยเจียงดูมาเจียง เออสอดูมาเจียงอาเจียงกัวกรอย เออเจียงกัวกรอยเอ็นไอ้จูเฮบาไปกรำกับบืนเอาก็แล้วแต่ คือความสะดวกอะ เออคือไว้งานพอสมควรเนาะก็เตรียมยองเอ๋เนาะ เอาเออ เอามาให้จูแน่
โอ้ดูนะ ดูความซับเต้นแล้วนะคะทุกท่านค่ะ
ก็ไปอยู่อาศัยตรงนี้เฮ้ยอยู่เองพญาช้างสารนะอยู่พักพึ่งพักที่อาศัย
อ่าต่อไปก็เป็นการทำพิธีขึ้นบ้านใหม่แล้วนะคะทุกท่านค่ะ
ลุกไปละนางวันพักตี โอ้นักกะเก๊ะให้หัวจีจุ เออ เออ เฮ้เฮ้เฮ้โอ้ ใจดิ โอ้ยตัดรามก็พี่โอ้ยเนาะเอาคือเกิดความอุดมสมบูรณ์เนาะเออความเจ้าเกิดการเกิดงานเกิดสิริมงคล อ๋อเฮ้ยจู่อ๋อ อีเฮ้ยมให้จู่แบบน้องใหม่ทำพ่อจู่วันตกเงิน
อ่าก็ตามด้วยนะคะน้องๆช้างนะคะ
เมื่อเจ้าเออ
ก็เดิน
จิตใจพักพิงที่อาศัยของนุกูแน่
คุณยาย
เออ จากวยให้อยู่แบบโบราณเนาะ เอาจูเอาจู
<laughs> โอ้คุณยายนะคะมาในชุดสีเหลืองนะคะวันนี้นะคะคุณยายบัวลอยนะคะ
เอาจูที่อาเจียนก็สนอกัสลายจูท่านก็เนาะ
อ่าตามด้วยดอกแก
อาจูอาศัยกูดินพื้น้ดินแผ่นที่ของสุไห่เลยเฮ้ย
ว อ่าน้องขวัญนะคะน้องขวัญ
เออแผ่นดินเงินแผ่นดินทอง
อ่าต่อไปก็น้องน้ำเพชร
เอาระวังอาเจียนแม่นี่เด้อน้อยเลิกเว้ยนะโห เสียมองอาเจียน
ก็น้องแอนนะคะน้องแอนรถถังนะคะ
เออ โอ้ยจูกูจะจนหอดปลาเนาลำธารเนาะมอกะดินมอเออน้ำตะบกบงสู่จูปายาจูกัวบนแน่กระทำตะพอผ้ามเอ้ย
ตั้งยืนเลย เออในการศาสนาพุทธมัน ตั้งลำมูเลย ตั้งตั้งลำมูไก่เพ
โอ้ย ผมก็ศาสนาพุทธก็ตั้งนะโมก็คือ นะโมตัสสะเห็นหมพระเห็นหำพระว่าหันแน่ โอ้ ไปเออไปเอาไป เออ เออเอา เออโอ้ เอาสู่เลยเอ้ยความหลาบลื่นอุดมสมบูรณ์ กับกระบวนช้างเนาะแห่ซอกดุงไม่ได้เนาะ บะบรรยายดีได้หรือวะเนาะ เอาจูเลยเอาเกิดก่อนเจ้าจูกระต้มหอมห่อก็ออกเกิดดุแม่เส้นใต้จู อ๋อสาธุจูลมเนาะแม่เป็ดสี่เป็ดนอนเนาะก็จูวานเนาะเปิดจีเด้อ เอาดินว่าเนาะมาให้บดินเออ เอาเฮ้ยเองมา เออ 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 อ้าวเจ้าพ่อเอ้ยว่าสิมาพักมาใจอยู่มองนี่ มองเงินมองทองมองอยู่เย็นกินสุขอยู่ห่มซุ่มเย็นดีคุณพ่อสิว่ายังไงล่ะพ่อ
นะคะบ้านเพชรพลอยนะคะบ้านพี่เพชรน้องพลอยนะคะ
แต่ว่าให้มาอยู่กับพ่อแม่ เออให้อยู่เป็นสุขอยู่
นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็ได้เลิกงามยามดีนะคะ
เออ เชิญมา อยู่ภาษาเลย
วันนี้นะคะ วันที่สองนะคะ
เออพันษานะแผ่พันษาลูก
วันที่สองตุลาคมนะคะ
เออตั้ง เออตั้งละโมเป็นบ่ เออสามจบ
โอ้ ก็ถือว่าพวกเฮานี่เป็นศาสนาพุทธ สิตั้งนะโมนี่บ่คือสิถือบ่ถือเนาะแต่อันนี้มันแน่นอน ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะถึกบ่ล่ะพ่อ
เออเชิญเออเชิญเลยเชิญ
กลับเอาเอาขึ้นได้เอามา มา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  เออ
แล้วน่ะเปิดเพลง น่าเปิดเพลง อิ่มยัง เอาไปเททิ้งไป เอาไปเททิ้งไป